เฮ้ยเฮ้ย อ่ะลองคุยมึงดู บ่ ไป ลองบอกกันแบบไรนะลองคุยมึงดูค่ะลองคุยกันหน่อยเบิ่งนะ
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยโดยมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลยมาแต่เวียกทางน้องน้ำผิงกับงอแงอยากให้แม่พาไปดินเฮือนเอ้ยบิวเนาะโดย เนี่ยไอ้เริ่มไอ้นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยถ้าเมื่อไหร่บ่พาไปมาแต่เวียกนี่ บ่ไล่ให้อยู่หั่นแหละ ไปเฮือนเอ้ยบูเนาะเพิ่นเอิ้นบิวแล้วเอิ้นบูพ่อแม่พี่น้องเลยอยากไป ถ้าบ่พาไปก็คิดว่าเพิ่นให้อยู่เพื่อนพี่น้องเลยตอนนี้เพิ่นขึ้นรถถ่าแม่แต่ตอนนี้ ก็พออยู่เทิงผู้ โดย โอ้ เด็กน้อยกำลังติดดินเพื่อนพี่น้องเลยผู้ขึ้นรถถ่าน้ำเลยป้าไปเบิ่งหน้าตาคนดีใจก่อน อยู่ไออยากไปดีขึ้นไอ้บิวเพื่อนพี่น้องเลยโดย สายสายเบิ่งดู เบิ่งหน้าคนดีใจดู
โอ้โดยสบายดีสบายดีเด้อลูกสบายดีเด้อ
สบายดี ดูจ้ากัน
เฮ้ยดีใจกันไปไหน
ได้ไปใช้ดู
ดีใจไปไหนลูกดีใจเด้อดีใจอยู่
ฮะ ดีใจดูหาเย่เย่ดู
ดีใจเย้ บอก
ฮ่า
กราบงามๆกราบงามๆ ก้มลงลูกก้มลงก้มลงลูก เดินเลย
พ่อแม่มาแต่เวียกนี่ยังไม่ได้กินฮอดข้าว
ไปเฮือนไอ้บี
อยู่ในบีบางทีกับบู
บางทีก็ออกบูบางทีก็ออกบี เลย
<laughs> ดีใจด้วยดีใจด้วยฮะ
ดีใจปะลูกอ้าวเจ้า
อยากไปดินเพราะว่าเพื่อนเอ้ยบิวนั่นมีของดินมีรถมีอย่างเพื่อนพี่น้องเลยได้อยากไป
โดยโดยโดย แม่นเพิ่นจะขี่รถ
โดยพอดีแม่ท้องก็อยู่หันพอดี
เพิ่นโทรมาบ่คือว่า
แม่โทรมาว่าจะให้น้องน้ำผิงไปแต่เพิ่นสิเลี้ยงขนมเพิ่นว่า
แม่นคือว่ามีเรื่องเงินกับน้องน้ำผิง
เพิ่นว่า
ว่า
ให้น้องน้ำผิงไปหาพอดี
บ่ลูก แม่อ้วนโทรมาได้ลูก
วัดอย่างได้อยากเลี้ยงขนมว่ามื้อนี้
เอ้ย
บ๊ายบายแม่บ่ได้ไปนำเด้อ
แม่บ่ได้ไปเด้อบ๊ายบายไปลูกบ๊ายบายไปบ๊ายบายไปลูกไป
บ๊ายบายลูกล่ะ บ่บ๊ายบายแล้ว
บ่บายแล้วแม่บ่ได้
แม่บ่ไปเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวเว้ย ถ้าแม่บ่ไปก็ไปก็ไป
<laughs> เลย
ไป
โอ้ยไปโอเคไปพี่น้องเลย ขึ้นรถก่อนบัดนี้ไป
นี่เจ๊เจ๊
เจ๊ละบัดนี้
เจ๊เจ๊เพิ่นน่ะ
อยากขึ้นรถ
เลย
ไป
เพื่อนไอ้บู
แม่มายังไม่ได้กินฮอดข้าว ไป นางน้ำพอบ่ บ่ลูก
งานไป
นางน้ำพอบ่ พอขับรถยากบ่ลูกบ่
มันน้ำประปาบ่ได้อยู่ดอก
สาวตาตีบข่อยไว้พี่น้องเลย โดยตอนนี้กำลังชี ออกไปเวียก ส่งเหมือนออกไปเวียกออกไปส่งเด็กน้อย
หรือว่าเวียกแล้วนี่ก็เวียกใหญ่
เวียก ใหญ่เลยนี่เนาะ
เวียกใหญ่เลยตัวนี้
โดย
เดี๋ยว
อ่ะตอนนี้ กำลังสี
เฮ้ย
ไปเฮือนของบิวดี้ไปหา สบายเพิ่นแล้วก็สาวทองไปพี่น้องเลยตอนนี้ ยกใหญ่ยกใหญ่ โดยมาแต่อันเบียกนี่แม่ก็พอนี่ยังไม่ได้กินข้าวซ้ำ แต่ซี่มาแต่ทางนอกพี่ซี่มาอยากมาดินน้ำมือเรื่อย
มันนั่น ได้ขี่รถน้ำเอื้อเนาะมัน
แม่อัน
อยากไปอยากติดไปเล่นเลย
ไปมันมีรถดิดนี่รถอะไรเพิ่นขี่
ทั้งรถใหญ่รถน้อย <laughs> เลือกที่ เลยลูก
นั่นน่ะบ่แม่นหยังแน่นะเพิ่นอยากพอด
เดี๋ยว ป้า ได้เงินก่อนนะลูกเด้อป้าจะซื้อให้เด้อ เอาบ่ลูกเอาบ่
เอาบ่ลูกเอาบ่
ลูกอยากได้บ่
ได้บ่ลูกบ่ ฮะ
เจ้ากับป้อนหมูเจ้าเรื่อยๆตีหมูเจ้าเท่าไรมือจึงป้อนเท่านึงมันก็พอได้แล้วลูกเอ้ย
ศึกษาเอาใส่ปอนเนาะวะ แล้วมีเงินปอนหมูก็เอาไปซื้อรถแล้วเนาะผิงเนาะ
ป้อนไว้เรื่อยๆเหรอมือชิบมือเช้ากับตัวบ่ป้อนว่า
ซื้อเบิดแล้วเนาะลูกเนาะซื้อเบิดแต่กับบ่มีเงินปอนแล้วไว้พี่น้องเอ้ย โดย
ป้าปาอะไรเงินก่อนป้าปาจะซื้อให้เด้อ
ถึงมาได้ละสิได้เงินเนาะลูกเนาะ
อ้าว
อยากนอนได้นะ
มันได้แล้วเนาะ
คืออยากนอนครับ
แม่นบ่พอจินว่าหากระตื่น นะแล้วว่านอนแต่เช้าแล้วก็นอน
ใช้เงินบิวได้ลูกใช้เงินน้องใช้เงินไอ้บิวเด้
ใช้บู
ใช้บิวเด้
ห้องไอ้บิวอยู่ลูกห้องอยู่ เอ้ยหยังไอ้บู
เบิ่งพ่อพี่น้อง
ไอ้บู
เลข11เลข11อยู่น้ำกันบัตรนี่
ไอ้บูไอ้บูบ่
โดยมา
ผมจะจอดก่อน
มัน กระดิกให้เฮาไปก่อน
อ๋อผมฉีดยา
ตอนนี้เฮากะกำลัง ฮอดเพื่อนในของบอดี้พ่อพี่น้อง ฮอดแล้วเพื่อนของบอดี้เพิ่นวันนี้
สาวทองมีน้ำบานๆให้อันลูกพิงกินบ่เนาะไม่อ้วนไม่ท้องเนาะลูก
เรายิ้มกับหวานเนาะตอนนี้นะ
หวานไปเบิดแล้วบ่
หวานไปเบิดเห็นยังก็เป็นหวานเบิดตอนนี้พ่อพี่น้องเลย
หวานบ่ว่าแล้วสีชมพูพร้อม
โลกสีชมพูช่วงนี้โลกสีชมพูสาวทองกำลังมาแห้ง
แม่น โลกหวานแวว
โอ้ย โลกหวานไปเอา สีชมพูก็นั่งพิงนี่วะ
นี่สีชมพูคือน้ำพิงนี่มาลูก
พอพิงกับสีชมพู
สีชมพูมาลูก
ลูก โอ้ย เอ๊ะ สีชมพู คนกำลังมีความหักเนาะ
แม่น
กับปกติเพิ่นพ่อพี่น้องทางสบุญกะดีใจนำทางสาวทองเพิ่น
แม่น
ที่เพิ่นมี สักที
คุยเนาะ
แม่มีคนคุยมี
บ่แม่นว่ามีแต่ มีคนคุย
มีคนคุยแต่ว่าผู้ว่าเพิ่นสิจริงจังแค่ไหนเราอะ <laughs> เราจริงจังกะดีไปถ้าบ่จริงจังกะผิดหวังอีกรอบ
แม่น
โอ้ยโอ้หลานหน่อยนี่เล่นรถซิ่งขนาดเลยเชิญบิวได้ลูกเชิญบิวได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ใช่ เฮ้ยลูกใช่
โอ้ลูก
เนี่ยเนี่ย
ไปเลยเนาะลูกเนาะ
ไปเลยบ่ลูกว่าไปเลยบ่
เลยบ่
หืม
เอาคือรถแม่ทองบ่บ่แม่น
หืม
รถแม่ทองอยู่พี่เนาะ
รถคือรถบ่
รถคือรถนะนี่เลยรถแม่ทอง
โอ้ยมันน่ะนั่งคุยโทรศัพท์พอดีเลย
กำลังบานแววลงไปจี้เลยนี่แล้วพอได้เอ็นจ้าจ๋าจักบาทเพิ่งดู
อ๋อ น่ะ หืม แม่ลงกันเลย
โน้ย
โอ้ย ลงมาลงมา บิวเอ้ยมาเด้อมาเด้อ <laughs> แต่งตัวเลย เห็นยังกินนี่นะเห็นยังกินนี่นะ
สบายดี
เห็นยังมากินนี่ทางเงินพ่อน้ำผิงแช่อยู่มันยังมานั่งเงียบอยู่คนเดียวเราอะ ลงไปเบิ่งแน่เราอะ ฮะ มานั่งมาเมื่อกี้นี่นั่งเงียบอยู่คนเดียวเปื่อยเปื่อยอยู่ <laughs> โอ้สบายดี โดย
กี่น้องกันทองพูดแล้วตีมาคุยอยู่นี่ว้าเต็มโยนี่แชทสีชมพูเด้อนี่เด้อ
เฮ็ดยัง สีชมพูเลยตอนนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เขินดิ
เขินดิ อย่าได้ก็ไม่คนเพิ่นเอาจักไหนล่ะ
เบิ่งดูอ่ะเหียนบ่ได้ประจัก
เด็ดก็ไม่เขาเด้อ
พอแล้วพิงมาลงไปเบิ่งดูแล้ววะ ยิ้มยังอยู่คนเดียวแล้ววะ
ดึงต้นไม้อันสิขาดก็เลยว่าติ
โอ้ ถึงต้นไม้ขาดบ่เลยแล้วน้ำพิงกะน้ำพิงกะสีชมพูน้ำพิงกะ
สีชมพูแม่
สีชมพูกับแม่ทอง บอกกับแม่อ้วนบ่ลูกบ่
ไปไหน
ได้นี่ บ่มากับบ่ได้เอานี่เจ้าว่าอยากให้มา สิเลี้ยงขนมเจ้าว่า ไป
เอาโทรศัพท์แสดงว่าหน้าพี่แสดงหน้านี่ เอาให้หมาครบนะ
พ่อเมื่อยแล้วบัดนี้น่ะบ๊ายบายพ่อไปลูกไป บ๊ายบายพ่อกันไว้
เอาไปไหนมา
ป้าสีชมพูคือกันแท้สีคล้ายๆกันเลย สามคนนี่เบิ่งเขาในกล่อง
กิ้วพี่เว้ย กินมา
แน่ เอาอะไรตามรางรถพ่อบัดนี่มาลูกไว้ สิเมื่อบ่ เมื่อบ่ เมื่อบ่
เบิ่งลูกมันเฮ็ดยังทางทางอยู่ลงไป
มาลูกไว้
มาแน่นะ
มาลูกหล่ะไว้ ไปสิพาเขาห้องบ่ได้อยู่ห้อง บูบู เคยมาดิ่นเลยเฮ้ยน้องอันบิวพุ่นบ่บิว ปลุกปะ ห่าน สำรวจห่านนั่นนี่ ป้าหนุ่มปะลูกป้าหนุ่มปะ ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งอันเพิ่นเบิ่งอันเพิ่นในผู้ สมปูนผู้ ใช้ ใช้ลูกใช้ เบิ่งแล้วในถอยหน้าถอยหลังอยู่ พี่เว้ย มาเด้อมาเด้อ
เลิกไปเจ็ดป้าได้นี่
ตัวเราหายเลย มาลูกไป ไปกินนมปะ ไปกินนมปะเขาหาไม่อ้วนหรอปะ กำลังผสมปูน
เฮ็ดทางรถไป
โอ้สบายตอนนี้ผสมปูน
ไปยืมเพิ่นมานี่แก
ยืมบ่แล้วนะ
โดย
เราชื่อเองนะ
บ่ได้
ใช่อย่ามาดิน้องเอ้ยบิวนะ
ยืมเพิ่นไม่พอ เฮ้อ เอาไปอุ้มน้องได้นี่เอา
เราไปหาเอ้ยบ่ไปหาเอ้ยบ่หาเอ้ยปะ หาเอ้ยปะ หา อุ้มแน่คนละ เอาไปหาเอ้ยปะ ไปหาน้องบิวก่อนเด้อ โอ้แข็งแรงแท้นี่ อึ๊บเราอยู่คนเดียวอะไรบ่ <laughs> เราว่าเราเก่งอยู่คนเดียวเมื่อคืนเลยเหรอวะ ป้าหญ่าพักแท้ ไป รอดไปเลย โอ้
อันนี้ยังบ่ได้ขังเลยเด้อเป็นหมาเฮ็ดไปเลย
บิวสบายดี สบายดี
นี่ถุงปูนนะ ถุงปูนเด้อนี่เด้อบ่เป็นถุงขยะเด้อ
ยังบ่ได้เก็บเนาะมันยังเปียกอยู่
ยังบ่แล้ว
มาเพิ่นมาเยี่ยมมาเยี่ยมอยู่โดยลูก มายังน่ะ ยังเหยียบบ่ได้
เทก่อนเด้
เฮ้อ มิน มินเนี่ย
ปืน
โอ้ปืน ว่ะ บิวโทรหาป้าให้ป้าพาไปใส่ลูก ขี่ตะลูดป้านี่ ให้ไพ่พาไปนะ ป้าขับรถบ่เป็นให้ไพ่ขับรถ ให้ลุง
มึงดูมือน่ะมือเป็นยังเช้าเลยมือน่ะ
ใช้มือเหรอมือเป็นยังมือน่ะ
ไปกับยาประตู
มากองแก้วประตู เออ มากองแก้วประตูเก่งแท้นี่เฮ้ย
ยาได้หุ่นวัวต้องงานได้ลูก น้ำได้มึงเนี่ยน้ำนะ
ตอนนี้เพิ่นก็ยังก่อสร้างยังอยู่แถวนี้มันก็หกสอบปูนไม่ตู้อันเพิ่นบ่ได้เอาไว้เก็บขายบ่เลยนะ
เชื่อกับเฮ
สอบพันสอบ 2,000 เพิ่นว่า
อ๋อตอนนี้มันจะปลูกเรื่องนี้
ไป
ส่วน 2,000
ไปไปป้าไอ้บิวก็ เด็กทำสลายจากไปลูกขี่มาอุดนะ เพิ่นบักอยากไปขี่บักสไลเดอร์ เอ้าเพิ่นจะไป <laughs> ว่าสิท่วงอยู่ได้กี่นี่เอ้าเพิ่นสิไปยังอยู่ปุ่นนั่นวะ ปูนก็แพงแพงเดี๋ยวนี้
65
นี่อยู่พี่ 65 ทั้งข่อยสั่งปุ่นน่ะ 70
ถ้าเราเองนะ 62 64
เพิ่นเบิ่ง
เออเฮ้ย
มันยัง
กินนมปะกินนมปะ
ไปกินนมปะลูกปะ กินนมปะ
เนาะ
ไปปะ กินนมปะลูกปะเชื่อกินมักซิดาปะนั่นได้ ชักบอกเลย
มาแม่ลูกหลานดิเอ้ย
มาเลยนะ ไปอันนี้ไปพี่น้องเอ้ย ลูกปืนเนี่ยคิดว่าใครอันนก ใครเกียบนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บอกหนึ่งเท่าไหร่นะบอก 10,000บ่ บอกหนึ่ง 10,000 กีบ ปืนรุ่นหยังก็มีเบิด ตอนนี้ ไป คนโลกกำลังสีชมพูเนาะไปใส่ตอนนี้ ป้าโต ฮะ ป้าโต อันนี้ค่ะมาเฮ็ดอันนี้นะ พากันนั่งยาวบ่สวัสดีสาวเงิน
นั่งยาว
อ๋อเมื่อวานนี่ข่อยติดหนี้อันคาครีมอยู่เลยนี่
บ่
แม่น
มาจ่าย
มาจ่ายให้เจ้าจ่ายให้
ว่าสิทวงอยู่เจ้าหาเงินนั่นก่อน
โหโต
เจ้าของโหโตก่อน
รถนี่
บ่ได้แม่นหยังได้นี่แหละสิท่วงอย่างเดียวเลย
ทวงอย่างเดียวบ่ได้หยัง
เข้ามาเห็นหน้าแบบสิท่วงแล้วนะแบบว่า
เท่าไรเท่าไรนั่นนะ
จานชุดใหญ่บ่
กระปุกเดียว
เดียว 265บ่
แม่น 265 บาท
265
เอากระปุกเดียวได้
วันนี้ก่อยสิเปลี่ยนเอาเป็นสูตรแต่เก็บอันแกะครีมกันแดดเอาออกมาแทน
อ๋อก็ได้
มันตื่มใส่
เพราะว่าเจ้าอัน เอาไปว่านี่เลย
งาน
เอากันแดดออกเปลี่ยนไว้
ไม่ได้แต่งหน้าคือหน้าคือออกสีชมพูเนาะ เอ้ย
ไม่ตรงแน่เฉือกกับชมพู่
เพราะว่าสุดท้ายก็เสือป่ะ ขนาดยางวัดผมยังสีชมพู
เขียนเป็นสีชมพู
ดีแล้วข่อยบ่เฮ็ดอันสีผมสีชมพูนะเออไปวันนี้ก่อนสิเปลี่ยนสี
เปลี่ยนด้วยสีชมพูวันนี้เพราะถ้าว่าสีผมเป็นสีชมพูจะสิเป็นจังไหนเนาะมันต่างหน้าออกสีชมพูแล้วเนาะสาวเงินเนาะ
จะขี่จีแล้วจะขี่ออกมาเป็นไปได้แล้วเหรอ
เออเขาสิห้องอังก้อยไปจากวันนี้ พอน้ำพิง
บ่ได้แม่นโลกชมพู่ได้บัดนี้
ไปโลกกับผู้แล้วบัดนี้
บ้าแล้ว
มาแล้วพิง ไปแล้วนี่ พิงแม่อ้วนมาเช้ายังให้เจ้านะไปหาแม่อ้วนไป มาดูไว้
ใช่ชื่อขนมไม่เท่าไหนดอก สั่งไว้
มาว่ามีอันอยากซื้อขนมให้ได้จังว่า อยากมานะเพื่อนเอ้ยบิวบิวบูบู
เอานี่
จะไปนั่งพูดเห็นหน้าเจ้านี่ เห็นแต่สองคน
แต่สาวท้องแล้วกำลังวาง
เจ้าว่าหวานว่าเจ้าเหรอ
จืดแล้วค่ะนะ
ไปได้ผัวเจ้าสิขำกลับมาอยู่บ่มาเนี่ย
บ่แม่นว่าอัน
จีนี่บ่เข้าบ่เข้า มัน
ของเสาเงินเพิ่น
เสียวข่อยได้นะ
ไป
ถอดรถลงข่อยเอาจนแทน
ไปหลานสาวเจ้าไปเอาไป
อันนี้เขาเสียวันนั้นแบตข่อยเสียเลยแหละ
บอก แม่นสายสแวตนี่ก็สำคัญเลย
ต้องของแต่ละเครื่องต้องเอาของเพิ่นเองเลย
แม่น น้ำพิงเห็นว่าโทรศัพท์แม่แล้วนะเสือไปซั่นนะ
สีแดงนี่
สีแดงนะ แน่มาเลยมาเลย มา เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะลองคุยมึงดู
บ่
ไป ลองบอกกันหน่อยไรนะลองคุยกันดูค่ะลองคุยกันหน่อยเบิ่งนะ คุยให้เบิ่งหน่อยกว่าหน่อยตาย ตายมาไหนไป เห็ดพิษว่าเฉยได้ขี้ลองคุยเว้าไทยเบิ่งดูน่ะ
อ๋อคุยบ่เป็นภาษาไทยบ่เป็น
เว้ากันได้ใช่แต่ละมื้อค่ะ
โอ้สิแหละ
บ่แม่นนะ
เห็นคือยังไงเลยเห็นแฉะมา
สิแหละ
สมมุติว่าหาโทรศัพท์ตะวิดได้ค่ะ
นะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
เสียงแบบที่ทางเสียงนะฮะ
ทำดู
หนูยา เอ้ย มีถ่ายฟ้องอีกเลยเฮ้ย
อุ้ย
เออเนาะคนมีความหักอีกเนาะ
เอ้าตอนแรกเนี่ยมาเพิ่นตำหุ่งนี่ก็มานอนนี่นี่จนเมื่อยได้ข่อยว่าเพิ่นไปทางใดเขาเพิ่นเมื่อยแล้วบ่ว่ากินได้ใจ
เออได้ได้
เดี๋ยวไปนั่งนี่แจเพิ่นมากินนี่เพิ่นแต่เนี่ยนั่งนี่อยู่พนมดีบ่ดีค่ะไปนั่งนี่แจ
พอลงมาเมื่อกี้นี่พอน้ำพิงเอ้าสะท้องนอนยิงเขียวก็ไพ่น่ะเพิ่นว่ายิ้มเปื่อยๆอยู่เอ้าเราคุยโทรศัพท์ได้นั่นวะ
หลานสาวเจ้า
เอ้าเอาปืนมาจี้บัดนี้
อ๋อเจ้าตายว่ะดิ เอารถจัดการรถนี่
จี้แม่อ้วนไปลูกไปจี้แม่อ้วนไป
ป้าบุญนะ
จี้แม่อ้วนไปลูกไปแม่อ้วนนั่นมีอย่างนั้นว่าแบบว่าเขินๆนี่เออจี้แล้วแม่อ้วนนะ
ยิงป้าบุญ
แม่อ้วนสิ แม่อ้วนสิไปปะเจ้านะฮะแม่อ้วนมีความหักอ่ะ ไปลูกไป
สิไปใช้เดี๋ยวนี้
เอ๊ บ่มี FC เพิ่นทักมาทางข่อยอยู่ได
ไปใช้อันส่งให้เจ้าทั้งหน้าทั้งหลังบ่นี่นะ
เนี่ยว่าสิถามให้เว้าอย่างอื่นนะ
กระตุ้นอยู่ข้างหลัง
โอ้ย ความหักเขาตายแห้งอยู่ดีป่านนี้นะขนาดเสื้อชงให้ลูกยังกับหน้ากับหลัง
เพิ่นลืมปลาแดกเนี่ยพอดีสองมื้อ เพิ่นลืมปลาแดกสองมื้อ
เอาเมื่อแล้วบ่อยู่น้ำนี่นะ
เอาเมื่อป้าหนาว
โอ้
วันนี้ลืมกันนอกอีกได้บัดนี้
นั่นเดี๋ยวไร
อาจจะไปเจ๊เดี๋ยวบัดนี้ไปซาเบียดเดี๋ยวบัดนี้
เอาป้าจ้าเมื่อแล้วเด้
โอ้ใครเฮ้ยบัดนี้ โอ้ไปสาวเงินข่อยมีเรื่องถามสะทองอยู่
ถามยังบัด
จี้เขาคัก เนี่ย
ให้ถามบ่
ถามยัง
ถามหยังเอ้าสิบอกเนาะถามหยังก็พาให้ถามอยู่บ่
ตอบความจริงได้จริง
เออตอบ
ถามมาแล้วถามยัง
<laughs>
ตอบได้ก็บ่ตอบ
อย่างนี้
ค่ะเอ้าเห็นไฟสมาอีกบัดนี้ เต็มแอดหนึ่งปลากระป๋องในเอกวอเชียง อ้าวบ่ถามดีกว่าเพื่อนพี่น้องในสะท้องเขิน FC เพิ่นให้ถามเนาะ
เดี๋ยวรอ
มีแต่
รุ่นต่อไป
รุ่นต่อไปก่อนให้มีแบบว่า เขาเลิกกว่านี้ก่อน อันนี้เลิกแล้วบ่
ยังเขาเลิก ยังเลิกนะ
ว้าแบบความฮักความหยังหะนะฮอดครึ่งหนึงแล้วบ่หรือว่ากลางหรือว่าท่อนหะนะเพิ่นให้ถาม
เลิก
เขาเลิกแล้วบ่ก็คือแบบฮอดคันใดแล้วเนาะ
ไปเรื่อย
เราเบิ่งอยู่ได้นี่นะ เราเบิ่งอยู่ได้นี่ข่อยฮู้ชื่อแล้วอะไร
ๆมาหูกะยา
<laughs>
ไม่ได้แค่คิดจะได้เหรอ
ฮาน
เมื่อไปติ๊กนะ
บ่
พี่เจ้าเสียสาวมาตั้งแต่เอ๊ะ
เบิ่งเด้อเนาะถ้าว่าเบิ่งก่อนนี่สะทองเพิ่นถ้าว่าเว้าเรื่องนี้อันเฮ็ดเว้าไปได้ไหมตายเฮ็ดอร่อย
จะได้สัมผัสก็
เพิ่นโอ้ทั้งแม่น้องเปียวก็มาไปพี่น้องเลยสบายดี อ๋อสบายดีป้าลุงนั่นล่ะ
ย่าเหรอสบายดีป้าหนูสบายดีป้าลุงไหม
เออสบายดี
เป็นอะไรสัมภาษณ์ได้เรื่องได้ไหน
ยังบ่บอกยังบ่ลดคอดขันใดอยู่
เจ้าก็มีเรามิ้ว
เลย
น้าพิง น้าพิงจัดการแน่เนาะ น้าพิงเนาะ
เอาให้เราขึ้นมาพี่
อ้าวปากร้านเจ้ากินยังนี่นะคือ โอ้ขนมสาหร่ายคิดว่าปากแตกนะ
มาดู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 
โดยเรื่องสะท้องเดี๋ยวมันหนาสิถามไม่พ่อแม่พี่น้องเลยว่าเลิกดื้อตื้นตอนนี้
เลิกตื่น
ฮะ
ว่าฟันน้ำชา คุณจิหลอกกับพุ่นละยามมันออกแฟนพุ่นละจากตึก
ฮะ
ยามนี่ยังเลิกอยู่
บ่มี FC เพิ่นไอ้ทักมาทางเฟซข่อยว่าดีใจน้ำเจ้าเด้อเพิ่นว่า ที่เจ้าเป็นโรคสีชมพู
นึกว่าผัง <laughs>
<laughs> ปะนาไปทางถนนนั่นอย่าไปเซลสะท้องลายเด้อเพิ่นว่า
ตกคลองเด้
บ่สะท้องสิย่างบ่เป็นเพิ่นว่า <laughs> เลยไปซะโอเคเพื่อนพี่น้องเลยเรื่องสะท้องกะสิถามแซวหยอกเพิ่นไปเทื่อนี้เทื่อละหน่อยไปจิ้มเข่าแบบว่าแบบเพื่อนเครื่องกินใช่นั่นเนาะ <laughs> แบบคอยจี้จี้จิ้มเข่าเทื่อละน้อยเดี๋ยวเพิ่นก็เปิดเผยเองแหละ ฮอดขั้นใดเพื่อนพี่น้องเลย
ฮอดอันเว้ายังไงฮอดมื้อนั้นก่อน
เอามื้อนั้นก่อน
แม่น
ตอนนี้ยังบ่ฮอดมื้อนั้น
แม่น
ยังฮอดมื้อนี้อยู่เนาะ
ยังอยู่มื้อนี้อยู่
ยังอยู่มื้อนี้ก่อน
ฮอดมื้อนั้นค่อยว่ากัน เนาะ
บ่คิดวางแผนเพิ่นสิมาพี่ด้วยว่าเจ้าสิไปพุ่น
ยังบ่ฮู้ก็ฮอดมื้อนั้นก่อน
โอ้นี่คอยจิ้มได้นี่เพิ่นเปิดเผยออกมา
ติดตามไปเรื่อยๆฮอดมื้อนั้นก่อนจังว่า
ตอนนี้ อยู่ไสเพิ่นอยู่ไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศ
บ่บอกเนาะ
บ่บอก
แม่น
ย่าเนาะข่อยฮู้เลย <laughs> อันนี้ก็อยากให้ทั้ง FC ฮู้จากปากสาวทองเองแต่ว่าสบุญบ่เว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น
ยังเว้าบ่ได้
ยังเว้าบ่ได้
ให้ฮอดมื้อนั้นก่อนว่าสิเป็นอะไรกะ
เพราะว่าเพื่อเว้าไปก็ย่านเพิ่นสิข้อนคันไรเนาะ
แม่น
โดย มีแต่
เฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันอนาคต
เบิ่งเว้ยหน้าตาคนมีความฮักกับหน้าตาคนธรรมดา ต่างกันเลยอันนี้ออกสีชมพูเนาะแม่เปียวเนาะ นี่
แม่นเสือข่อยสะท้อน
บ่อันนี้หน้าแบบจืดจืดเลยนี่นะ คนละอย่างเลยได้หน้าตาเรากับหน้าตาข่อยเว้ยพี่น้องเลยคนละสีเลยตอนนี้
เงายังไงยังเงายังไงอยู่
อยู่ยังไง โดยป้าสำหรับคลิปนี้เรื่องความฮักของสาวทอง ตอนนี้เพื่อนพี่น้องเลยมีแต่ว่า ให้ติดตามนำกัน
ตามเก็บเงินไว้หาสะท้อน
เห็นเก็บเงินคือหยัง
เอาไว้ช่วย
ไม่ช่วยชื่อกระปุ่นบ่
แม่
โอ้โดยโอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยคลิปประมาณนี้ได้มาแซวเพิ่นแต่เดี๋ยวคอยจิ้มขอเท่าน้อยเดี๋ยวเพิ่นก็เปิดเผยเองแหละแล้วเพิ่น
เออฮอดมือเดียวก็เปิดเอง ฮอดมือนั่นเนาะ
โดย
มื้อนี้ยังเป็นมื้อนี้อยู่
มื้อนี้ยังเป็นมื้อนี้
แม่นแต่
ถือ
FC คนใดที่แบบว่าฮักเสือทองก็คือว่าเตรียมเงิน
เตรียมเงินไว้ซอยถ้าบ่ฮักอะมีแต่ถ้าเบิ่งคลิปเนาะ
ว่าสิอันแบบใดกะเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ เรื่องส่วนตัวกับ เรื่องอนาคตมันบ่คือปัจจุบัน
อดแซวบ่ได้เว้ยพี่น้องเอ้ย หน้าตาคุมื้อนี่สดใสเกินเด้
เจ้าดีบ่ล่ะ ดีบ่ล่ะ
ดีแบบซี้นะ
เนาะลูก ดีหรือบ่ดีเนาะลูกเนาะ
บิวดีใจนำแม่ทองบ่ลูก แม่อ้วนบ่ ดีใจ
ใจแฮงบ่
ดีใจแฮง แพงแม่อ้วนดู แพงแม่อ้วนดู
แพงแม่อ้วนดู
แพงแม่อ้วนดู ป้าสิพาไปกินหมากอูดนี่ไหม แพงป้าดูใช่ไหม
แพงป้าก่อน
ไปแล้ว ไปบ่ ไปกินกระดูกนะ
ไปบ่กินกระดูกแพงก่อน
มาดู
แพงป้าก่อน
ไปแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ป้า สำหรับคลิปนี้ สาวบุญกับสาวทองก็จะได้ล่ำลาไปเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเด้อ เรื่องสิเป็นจังใด ตอนนี้ทางสาวทองเว้าหลายเพิ่นก็อยากเขิน เขินแฮงนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่อยากแซวเพิ่นหลายเนาะ
กระติ้วเจ้าเริ่มขาดเลย
ท่วงอย่างติ้วข่อยละบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอ้า เริ่มขาดเลยเด้อค่ะ
โดย ป้า สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวทองเนาะ ขอกล่าวว่าสบายดีเด้อ สบายดี โดย ไปแล้ว บ๊ายบายลูกหล่ะ
สบายดี
โดย ไปแล้ว